ผมชื่อชินครับ เป็นนายหน้าขายบ้านมือสอง เนื้องานที่ผมทำไม่ใช่แค่รับเรื่องจากเจ้าของเก่าที่อยากขายแล้วหาผู้ซื้อ ทุกอย่างตั้งแต่เริ่มแรกไปจนจบงานปิดการขาย ผมรับผิดชอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเสาะหาบ้าน ทำการซื้อ หาช่างรีโนเวทให้สวยงาม ไปจนหาลูกค้าและขายมันออกไป ทุกอย่างผมทำเองคนเดียว ไม่ใช่เพราะทะนงว่าตัวเองเก่งแต่อย่างใด เพียงแต่เมื่อแรกเริ่มที่ผมคิดดำเนินธุรกิจประเภทนี้ ลูกน้องที่ผมเคยจ้างไว้ใจไม่ได้เลยสักคน งานที่บรีฟก็ไม่ได้ดั่งใจ ผู้รับเหมาที่หามาไม่มีความรับผิดชอบ ทิ้งงาน โกงเงิน สุดท้ายประสบการณ์ทั้งหลายแหล่ที่ว่ามา ก็สอนให้ผมรู้ว่า ลงมือทำเองมันทุกขั้นตอนนั่นแหละดีที่สุด แม้จะเหนื่อยอยู่บ้างแต่ทุกอย่างที่ผมเลือกก็ตรงตามความต้องการ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ถามว่าผิดพลาดมีไหม มีครับ แต่น้อยแสนน้อย บ้านมือสอง ลองขึ้นต้นด้วยประโยคแบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งแรกที่ผุดขึ้นในความคิดของทุกคนคงไม่ต่างกัน ประวัติไม่ดี มีผี เคยมีคดีฆาตกรรมหรือการฆ่าตัวตาย ครับ ผมไม่เถียง แทบทุกหลังที่ผมเป็นคนจัดการ ล้วนมีเรื่องอย่างว่าทั้งนั้น แต่ผมไม่เคยปกปิดหรือโกหกลูกค้านะครับ เพราะของแบบนี้ปิดไปก็เท่านั้น ไม่นานเขาก็รู้ สู้รักษาเครดิตแสดงผลความจริงใจ บอกเขาไปตรงๆว่าบ้านหลังนี้เคยมีคดีนะ บ้านหลังนี้เคยมีคนตาย แต่เรื่องผีนี่แบ่งรับแบ่งสู้ครับ หากบ้านหลังไหนมีประวัติว่าผีดุ ผมก็บอกผู้ซื้อไปแบบนั้น แต่จะเสริมเข้าไปด้วยว่าผมไม่เคยเจอ ดังนั้นที่ว่ามีผีสิงจะจริงไม่จริง ผมไม่กล้ารับรอง มันเป็นเรื่องอจินไตย เป็นเรื่องเร้นลับที่พิสูจน์ไม่ได้ สิ่งที่ผมสามารถยกเอามาเป็นข้อต่อรอง ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อแม้จะเป็นบ้านมือสองที่มีประวัติ คือการปรับเปลี่ยนซ่อมแซมตกแต่งใหม่ เอาให้สวยจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม เคยพูดเล่นๆกับลูกค้านะครับ หากผมเป็นผีที่สิงอยู่ในบ้านหลังนั้นๆ คงไม่กล้าโผล่ออกมาหลอกเจ้าของใหม่ ไม่กล้าโผล่มาแหกอกจกไส้ไล่ให้หนีออกไป เพราะไม่มั่นใจว่าใช่บ้านตัวเองหรือเปล่า เอาง่ายๆ คือผียังสับสนนั่นแหละครับ ที่ผมเลือกหาบ้านมือสองที่มีประวัติเป็นส่วนใหญ่นั้นก็มีเหตุผลอยู่ ราคาเมื่อซื้อมันถูกแต่ขายได้แพง เพราะส่วนใหญ่คนที่ขายก็ไม่พ้นญาติคนตายที่ต้องการขายออกไปให้พ้นๆเสีย ไม่ต้องมารับผิดชอบ คนทั่วไปลองเห็นว่าบ้านร้างมานาน สืบเสาะค้นประวัติจนพบสิ่งที่อยู่ใต้พรมต่างก็หันหน้าหนีทั้งนั้น แต่หากผมได้ยื่นมือเข้าไป ผมกล้ารับประกันเลยครับว่ายังไงก็ขายได้ อาจใช้เวลาสักหน่อย แต่เต็มที่ก็รวมการรีโนเวทไม่เกิน 6 เดือน เจ้าของเก่าได้รับเงินแน่นอน และเจ้าของใหม่ก็สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้โดยไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ผมกล้าบอกแบบนี้ เพราะตลอดกว่า 20 ปีที่ผมคร่ำหวอดในวงการ ยังไม่เคยมีการร้องเรียนจากลูกค้าเลยสักครั้ง ยกตัวอย่างบ้านหลังหนึ่งในแถบเมืองเก่าภาคกลาง เจ้าของบ้านตรอมใจเพราะพิษรัก ฆ่าตัวตายและกลายเป็นผีเฮี้ยน ลูกหลานแท้ๆยังอยู่กันไม่ได้ หลอกหลอนแม้กระทั่งคนที่เดินผ่านไปมา หลอกแบบไม่มีวินัยทั้งกลางวันและกลางคืน นึกอยากโผล่มาตอนไหนก็โผล่ แดดจะเปรี้ยงแดดครึ้ม หน้าฝนหน้าร้อนถูกหลอกกันหมดไม่สนลูกใคร ขอแค่เข้าใกล้เขตบ้าน ได้วิ่งหน้าบานกลางกระบาลผมบาง เห็นเป็นหย่อมกันทั่วหน้า เคยมีการเข้าไปสำรวจ พิสูจน์ความเฮี้ยนและถ่ายเป็นวิดีโอออกมามากมายในโลกออนไลน์ เรียกว่าชื่อเสียงถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของบ้านผีสิงเมืองไทย มองไม่เห็นผลได้ แต่ผลเสียสิครับชัดเจน ลูกหลานเจ้าของบ้านเขาเป็นทุกข์หนัก ต้องการใช้เงินแต่ที่ดินและบ้านขายไม่ได้ ไม่มีใครซื้อเพราะประวัติไม่ดี กระทั่งเรื่องมาถึงมือและผมรับจบ ให้ราคาต่ำกว่าตลาดนิดหน่อย เอาที่เขาอยู่ได้และผมไม่ลำบาก หาช่างรีโนเวทขณะเดียวกันก็หาผู้ซื้อไปด้วย สุดท้ายก็ขายออก จนป่านนี้ผ่านไป10 กว่าปีเจ้าของใหม่ยังอยู่อย่างมีความสุข ไม่เห็นจะมีผีโผล่ออกมาสักตัว อันที่จริงไม่มีผีโผล่มาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เรื่องนี้ผมรับประกันได้ เพราะเอาตัวเองเข้าไปอยู่อาศัยมาแล้ว บ้านทุกหลังที่ผมรับซื้อ ผมจะเข้าไปอยู่ก่อนโดยแบ่งเป็นระยะ 1 อาทิตย์แรกเต็ม ถ้าหากมีเวลาพอคือก่อนที่จะให้ช่างเข้ามาปรับปรุง อีก 2 อาทิตย์ขณะที่งานดำเนินไปแล้วครึ่งทาง และ 1 อาทิตย์สุดท้ายคือหลังงานเสร็จ ปัดเสร็จแล้วก็ราวๆ1 เดือน ซึ่งเป็นระยะเวลารวมทั่วไปของคนที่ประสบเหตุในบ้านผีสิง ผมก็เอาให้เวลาในการอยู่อาศัยตัวนี้แหละครับมาการันตีว่า ผมอยู่มาเป็นเดือนแล้วไม่เคยเจอ ไม่ได้โกงนะครับ เขาเรียกการตลาดที่สามารถใช้ได้ตลอด และยังเป็นข้อมูลจริง นั่นแหละครับ ชื่อเสียงของผมในวงการนี้จึงเป็นที่รู้จัก ไม่หลอกขาย ไม่ปกปิดข้อมูล และผมซึ่งเป็นนายหน้า ก็เคยเข้าไปอยู่อาศัยแล้วด้วยตัวเอง ปลอดภัยหายห่วง ไร้กังวล แต่อย่างคำโบราณว่าไว้ สีเท้ายังรู้ผ้าฉันใดก็ฉันนั้น วันหนึ่ง ผมก็ถูกสั่งสอนให้รู้ว่า โลกของเรามันกว้างใหญ่เกินกว่าจะทำความเข้าใจทั้งหมดได้ แต่โลกวิญญาณกว้างใหญ่และทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงได้มากกว่า ผมถูกผีหลอกครับ ผีที่สิงอยู่ในบ้านมือสอง และผมเชื่อว่าไม่มี ผีที่ใครต่อใครแม้แต่กับพี่พงษ์หัวหน้าผู้รับเหมาที่ทำงานด้วยกันมานานยังออกปากว่า คุณชิน บ้านหลังนี้ผมว่าไม่ควรซื้อมันแรง ผีที่ออกมาประกาศศักดาว่าไม่ใช่บ้านทุกหลัง เจ้าของเก่าที่เคยตายแล้วทุกคนจะยอมให้ผมทำอะไรอะไรกับบ้านของเขาง่ายๆ เพียงเพราะผมยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสิทธิ์ในการครอบครองตามกฎหมาย ไอ้ที่ว่ากูมีโฉนด นี่เป็นบ้านกู มึงเป็นแค่ผู้อาศัย ใช่จะใช้ได้มันทุกกรณี บ้านต้นเรื่องปลูกอยู่ท่ามกลางทุ่งนาในเขตภาคเหนือตอนล่าง สายข่าวของผมรายงานว่าเจ้าของบ้านเขาต้องการขายทั้งตัวบ้าน และที่ดินที่บ้านตั้งอยู่ รวมถึงที่ดินรอบด้านซึ่งเป็นผืนนารกเรื้อ แต่เขาขายไม่ได้ครับ แม้จะลงประกาศเอาไว้ในช่องทางต่างๆมาหลายปี ขนาดธนาคารยังหนี เจ้าหน้าที่ประเมินราคาถึงกับวิ่งกระเจิงกลางวันแสกๆ ลูกสาวเจ้าของบ้านเขาผูกคอตายที่นั่น อกหักจากคนรักครั้งที่ทำงานอยู่เมืองกรุง กลับมาบ้านก็จมอยู่กับความซึมเศร้า ไม่นานก็เลือกจบชีวิตเองด้วยการหนีทุกอย่าง ลำพังความเจ็บช้ำน้ำใจที่ถูกทิ้งอย่างไร้เยื่อใยนั่นก็มากพอแล้ว ยังต้องมาแบกรับความรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ชาวบ้านลานช่องทั่วไปนั่นแหละครับ ตั้งวงนินทาว่าเธอท้อง ทำแท้ง แล้วหนีกลับมาอยู่บ้าน ซึ่งอันที่จริงเธอแค่อกหักแล้วรับไม่ไหว รักแรก มักทำให้เจ็บและจำไปจนตายเสมอ ผมได้ยินทั้งเรื่องจริงและไม่จริงตั้งแต่เข้ามาในเขตหมู่บ้าน แล้วถามหาเจ้าของผู้ขาย ก็พ่อแม่ของเธอนั่นแหละครับ กระทั่งหารือกันจึงได้สัมผัสกับปัญหาที่มี ทั้งคู่อายุเกือบ70 ปีแล้ว และทุกวันต้องทนกับความปวดใจ ที่เป็นพ่อแม่แต่กลับช่วยลูกสาวไว้ไม่ได้ สาเหตุที่อยากขายนั้น ไม่ใช่เพราะจะเอาเงินไปใช้อยู่ใช้กิน เพียงแต่ไม่อยากเห็นที่ดินผืนนั้น อันเปรียบเสมือนลานประหารชีวิตคนเดียวของตัวเองไป แม่ของเธอบอกว่าเงินที่ได้จากการขายจะยกให้วัดทั้งหมด ตอนนั้นวัดในหมู่บ้านกำลังสร้างศาลา ครอบครัวอยากให้ลูกสาวมีชื่อติดอยู่ตามเสา ไม่ก็คือค่าในฐานะหนึ่งในผู้บริจาค ผมในตอนนั้นก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลใด เห็นใจเรื่องราวที่ครอบครัวนี้ต้องเผชิญ หรือเป็นเพราะต้องมนต์สะกดอย่างไรไม่ทราบได้ ผมให้เขาในราคาที่เขาตั้งไว้ไม่มีต่อรองสักสตางค์เดียว เมื่อได้เห็นที่ดินพร้อมบ้านเจ้าปัญหา ผมบอกได้คำเดียวเลยครับ มันสวยชนิดไม่เป็นสองรองจากที่ดินราคาหลายสิบล้าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวโครงสร้างแข็งแรง ปลูกอยู่บนพื้นที่1ไร่ ล้อมด้วยผืนนาทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง มันสงบ เงียบ แต่ก็ไม่ไกลจากชุมชน มองไปทางไหน ถัดจากผืนนาก็ยังเห็นบ้านเรือนอยู่ไม่ไกลเกินตะโกนเรียกหากัน น้ำประปาไฟฟ้าต่อเข้ามาได้สะดวก ครึ่งวันในช่วงบ่ายผมอยู่ที่นั่นเพื่อตรวจดูทิศทางลม และปัญหาจากสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นและผมต้องหาทางจัดการ ไม่มีเลยครับ ลมโกรกเข้าบ้านจากทุกทิศตามแต่ช่วงเวลา เย็นสบายอากาศถ่ายเท ทั้งหมดนี้ผมซื้อมาในราคาไม่ถึงครึ่งล้าน ลองคิดดูเอาเถอะครับ กับปัจจุบัน ถ้าไม่เรียกว่าถูกมันได้เปล่า ก็ไม่รู้จะหาเอาอะไรมาเทียบแล้ว ผมตั้งใจลึกๆเก็บเอาไว้คนเดียวว่า หลังจัดการทุกอย่างเสร็จ ขายบ้านและที่ดินออกไปแล้ว ผมจะมอบเงินอีกจำนวนหนึ่งให้พ่อแม่ของหญิงสาวผู้โชคร้าย ทั้งคู่จะเอาไปทำอะไรก็สุดแท้แต่ความประสงค์ นั่นก็เพื่อตอบแทนและปลอบใจ ส่วนจะช่วยได้ไหม นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต เช้าวันต่อมาผมกลับเข้าไปที่นั่นพร้อมพี่พงศ์ กว่าจะจัดการเรื่องการโอนที่ดินก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ผมคุยกับเจ้าของบ้านแล้ว สามารถนำช่างเข้ามาประเมินงานและทำการปรับปรุงได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมวางเงินมัดจำให้กับเจ้าของบ้านไปแล้วตั้งแต่วันแรก คุณชินครับ ผมว่าบ้านหลังนี้นี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ซื้อไปแล้วครับ ผมก็ทำเหมือนทุกหลังที่เคยทำนั่นแหละ แล้วอะไรที่ว่าไม่ดีล่ะพี่ มันก็มีผีนั่นตัว พุ่นนะ เสือกยังห้อยอยู่นะบ่เห็นดี พี่เสก หัวหน้าคนงานเลือดอีสานผู้เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวว่า เขาเป็นทั้งโฟร์แมน และหัวหน้าแผนกพิธีกรรมความสามารถรอบด้าน ทั้งงานปูน งานไม้ งานเหล็ก ไปจนถึงงานเหนือธรรมชาติอย่างไล่ผี ส่วนหลังนี้ผมเห็นเขาทำอยู่หลายครั้ง แต่ไม่รู้ว่าได้ผลบ้างไหม เขาบอกพร้อมกับชี้ไปที่จั่วหน้าบ้านซึ่งยังเห็นคานชัดเจน มันมีเชือกเส้นหนึ่งผูกอยู่จริงๆ ผมไม่ทราบว่าเขารู้เรื่องการตายที่มีในบ้านหลังนี้ได้ยังไง แต่สาบานเลยครับ ผมไม่ได้เล่า ไม่ใช่ว่าคิดปิดบังอะไร ทุกคนที่ทำงานกับผมรู้ดี ส่วนใหญ่บ้านที่ผมซื้อจะมีคำว่าผีดุพ่วงท้ายอยู่เสมอ และอีกอย่าง ถึงผมจะรู้ว่ามีคนผูกคอตายในบ้านหลังนี้ แต่ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดแน่ชัดว่าผูกตรงไหน จัดการได้ไหมเราเสก แมมสิลองเบิง พี่เสกว่าแล้วเขาก็ทำอย่างเคย ล้วงเอาพระเครื่องที่ไม่เคยให้ออกห่างจากตัวออกมา ยื่นไปหาตัวบ้านแล้วทำปากขมุบขมิบ ปาดโธ่หลวงพ่อยังหันหน้าหนีเศร้า พี่เสกว่า ผมเห็นกับตาเช่นกัน หลวงพ่อทั้งหลายที่ประดิษฐานในกรอบติดสร้อยห้อยคอ มันกลับด้านหันหน้าเข้าหาพี่เสกทุกองค์และยังพร้อมเพรียง ไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกตอนนั้นยังไงเลยครับ อึ้ง กลัว หรือขำดี ทั้งพี่พงษ์และพี่เสกต่างก็พยายามรบเร้าให้ผมทิ้งโปรเจกต์นี้เสีย แต่ผมมันดื้อครับ ยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ต้องทำให้บ้านหลังนี้ใหม่ น่าอยู่เหมือนที่แล้วมาให้ได้ กรอบกับตอนนั้นมีข้อความจากคนที่ต้องการซื้อทักเข้ามาพอดี ผมแปะรายละเอียดพร้อมรูปสถานที่ไว้บนหน้าเพจขายบ้าน และจะอัปเดตความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆ ทำแบบนี้ประจำ นั่นเองการขายบ้านของผมจึงง่าย ผมตกลงใจว่าคืนนั้นจะนอนอยู่ที่นั่นเลย ก็อย่างที่เคยทำนั่นแหละครับ พี่พงษ์ถอนใจส่ายหน้าว่าเอาเถอะ เอาที่ผมสบายใจ จังหวะที่เขาและพี่เสกทำท่าจะกลับ ผมชิงคว้าข้อมือพี่พงษ์เอาไว้ เขาสะดุ้งหันมามองผมและคว้าข้อมือพี่เสกเอาไว้อีกที เอาแนวใดอีก พี่เสกครวญ ผมก็บอกไปตามจริงละครับ บรรยากาศดี หลังบ้านมีสระ ปลาเยอะ คืนนี้อยู่ด้วยกันที่นี่ ถือเสียว่าได้นอนบ้านพักตากอากาศ ผมเตรียมน้ำวิเศษมาหลายขวด ที่นอนหมอนมุ้งสำหรับ3คนก็พร้อมสรรพในรถ ทั้งคู่หมดโอกาสปฏิเสธคำชวนของผมทุกกรณี แม่ม เรื่องจริงปะนี่ จริงแท้อีหลีแน่นอนครับพี่ แหผมก็เตรียมมา แม่ม พี่เสกครวญอย่างอ่อนใจ แล้วคืนนั้นผมก็ใช้อำนาจรั้งตัวทั้งคู่เอาไว้จนได้ แม้จะไม่เต็มใจ แต่พวกเราก็อยู่ด้วยกันมานาน มิตรภาพย่อมมีความสำคัญอยู่บ้าง พี่เสกรับหน้าที่เป็นพ่อครัว ขณะที่ผม พี่พงษ์หารือกันเกี่ยวกับการปรับแต่งบ้านหลังนี้ว่าจะต้องใช้อะไรแบบไหนบ้าง ทุกอย่างดำเนินไปโดยไม่มีสิ่งใดมาทำให้สะดุด กระทั่งเย็นย่ำ ความมืดโรยตัวปกคลุมรอบพื้นที่นั่นเอง ผมจึงได้สัมผัสว่าบ้านหลังนี้ ที่ดินผืนนี้ มีความแตกต่างจากที่อื่นๆโดยสิ้นเชิง ยิ่งมืด อากาศยิ่งเย็นบรรยากาศยิ่งกดดัน หลายครั้งที่ผมคิดว่าหรือเราจะถอนตัวถอยสักก้าวดี แต่แล้วเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน บ้านบางหลังที่ผมเข้าไปนอนก่อนการรีโนเวทและเพียงลำพังด้วยซ้ำมีประวัติน่ากลัวกว่าที่นี่เป็นไหนๆแล้วจะมากลัวอะไรกับเรื่องแบบนี้ ครับผมคิดผิด ราว4 ทุ่มคืนนั้นเราสามคนยังไม่มีใครหลับ การหารือเรื่องงานโดยมีน้ำจันทร์เป็นเชื้อเพลิงหล่อเลี้ยง มันเพลินสนุกลืมอาการง่วงเหงาหรือความกลัวต่อสถานที่ไป แม้แต่พี่เสก ที่ก่อนหน้านี้ส่ายหน้าดิกไม่เอาลูกเดียว ยังอดเอ่ยปากชมว่าบรรยากาศมันเหมาะที่จะทำเป็นบ้านพักหนีความวุ่นวายเสียจริงอยู่บ่อยครั้ง ขณะที่พวกเราเพลิดเพลินกับความสงบสงัดรอบกายประตูหน้าบ้านซึ่งเปิดอ้าซ่ารับลมไว้เกิดมีเสียงลั่นเหมือนมีคนเหวี่ยงปิด ทั้งที่บานประตูแบบคู่ยังนิ่งสนิทเปิดค้างอยู่แบบเดิม เงียบกริบสิครับวงสนทนาในตอนนั้น เสียงและอาการแกว่งไกวของเชือกที่ห้อยอยู่ด้านหน้าบ้านบอกชัดว่ามันกำลังถ่วงวัตถุบางอย่างที่มีน้ำหนักไม่น้อยอยู่ แต่ภาพที่เห็นมันแค่แกว่งตามลมเบาๆเท่านั้น เอาละบาดนี่ พี่เสกครวญออกปาก แล้วเราก็ต้องสะดุ้งโหยงกันทั่วหน้าเมื่อหลังคามันลั่นตึงสนั่น พร้อมกันนั้นฝุ่นและขี้มอดจากขื่อที่เชือกเส้นนั้นผูกอยู่ก็ฟุ้งกระจาย ไม่ต้องถามกันแล้วครับ เงาดำที่ทอดยาวอันมีต้นกำเนิดจากวัตถุที่ขวางทางไฟ ผมเห็นชัดเจนว่าเป็นร่างของคนที่ลอยจากพื้นลำคอมีเชือกรั้งกำลังดิ้นกระเดวด้วยความทรมาน ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลย จากปลายเชือกที่ห้อยลงมานั้นว่างเปล่าแต่เงาไม่บอกแบบนั้น มันเห็นเป็นคนกำลังจะตายจากการผูกคอจริงๆวินาทีนั้นผมหันไปจะถามพี่เสกว่ามีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ไหมแต่ไม่ทันแล้วครับ พี่เสกเหลือเพียงแผ่นหลังวูบไหวให้เห็นขณะกระโจนหนีออกหน้าต่าง ทางพี่ผมก็ดีแสนดีหนีออกทางหน้าต่างอีกฝั่งโดยไม่คิดสะกิดเตือนผมสักนิด และพอผมหันหน้ากลับมาก็แบบเดียวกับหนังผีเลยครับ ปลายเชือกที่เคยว่างเปล่ากลับมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งห้อยตองแต่งแกว่งไกวไปมา หนี หนีสิ เวลาแบบนี้ต้องหนีเท่านั้น ผมคิดครับแต่ร่างกายกลับไม่ทำตามคำสั่ง มันเย็นเฉียบชาดิกนิ่งแข็งเป็นปูนปั้น ได้แต่เบิ่งตากว้างมองร่างนั้นร่วงตุบลงกองกับพื้นเพราะเชือกขาด แล้วก็ค่อยๆตะเกียกตะกายลากตัวเองเข้ามาหาผมทีละน้อย หากจะหลอกโดยการพุ่งเข้ามาหาในทีเดียวผมคงพอรับได้ เต็มที่ก็แค่สลบไปเท่านั้น แต่นี่ ความทรมานที่แสดงออกทางสีหน้าและน้ำเสียง อาการติดขัดยากลำบากของเธอขณะใช้มือสองข้างกระเสือกกระสนจะพาตัวเองมาหาผมให้ได้ มันทรมานจิตใจเป็นที่สุด ผมภาวนาว่าขอให้สลบไปทีเถอะกลัวจัดจนภาพตัดไปเลยก็ได้เรื่องมันจะได้จบ แต่มันไม่เป็นครับ กลัวสุดขีดก็จริงแต่สติดันอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ดี ผมต้องทนมองดูอยู่แบบนั้นกระทั่งเธอคลานมาถึงตัวเอาหัวหนุนตักตะแคงหน้ามองผมด้วยสายตาที่ยากจะบอกได้หมดว่ากำลังรู้สึกอะไร แค้น เศร้าโกรธเสียใจหรือกำลังสนุกสุดใจขัดดิ้น อีกนิดเดียวเท่านั้นผมจะขาดใจตายเพราะไม่กล้าหายใจอยู่แล้ว พอดีพี่เสกกับพี่พงษ์เขาย้อนกลับมาใช้ความกล้าสอดแขนรั้งตัวผมให้ยืนขึ้นแล้วลากผมออกจากบ้านหลังนั้น ไม่ทราบว่าพวกพี่เขาเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า ว่าผีสาวไม่ยอมปล่อยผมไปง่ายๆ กอดเอวผมไว้แน่นทีเดียวล่ะครับ นึกภาพตาม พี่เสกอยู่ด้านซ้ายพี่พงษ์อยู่ด้านขวาทั้งคู่วิ่งสุดแรงเกิดลากผมไปกับพื้นที่เต็มไปด้วยหญ้าดินและหินแข็ง ขณะเดียวกันผมก็ต้องมองดูร่างผีสาวตนนั้น ที่กอดเอวผมเอาไว้แน่น ปล่อยให้ตัวเองถูกลากไปกับพื้นเช่นเดียวกัน หัวของเธอแกว่งไปมาในลักษณะกระดูกคอหลุดจากข้อต่อคอพับโดยสมบูรณ์ แต่ถึงแม้หน้าจะหันไปทางไหน สายตาก็ยังจับจ้องมองผมเขม็งไม่เปลี่ยน มาเป็นอิสระได้ก็ตอนพากันหลุดพ้นจากเขตบ้านนั่นแหละครับ เธอเหมือนถูกบางอย่างกระชากอย่างแรง พร้อมเสียงหวีดร้องเล็กแหลมเย็นจับขั้วหัวใจ ผมหันไปมองเท่าที่จะหันได้ ยังเห็นว่าร่างของเธอกลับไปห้อยตองแต่งอยู่กับเชือกเช่นเดิม และพยายามอย่างสุดแรงผีที่จะหลุดออกมาให้ได้ มือข้างหนึ่งรั้งเชือกไว้อีกข้างเหยียดมาข้างหน้าปานจะขวายคว้าอะไรสักอย่าง สองขาถีบไปมาไม่ยอมหยุด พี่พงษ์และพี่เสกลากผมออกมาจนไกลพอจะพ้นการรังควานทั้งคู่จึงหยุด เราสามคนหอบแหกอยู่กลางถนนท่ามกลางเสียงหมาเห่าระงมลั่น ชาวบ้านหลายคนยังไม่นอน เปิดไฟแล้วออกมาดูเสียงเอะอะที่แว่วมาเข้าหูพูดไปในทำนองเดียวกันเอาอีกแล้วมั้งนั่น เฮี้ยนจริงๆพับผ่าสิ บ้านและที่ดินผืนนั้นสรุปแล้วก็ยังไม่ได้รับการรีโนเวทใหม่ หากแต่ยังอยู่ในกรรมสิทธิ์การครอบครองของผม ทุกวันนี้ผ่านมาร่วม5 ปีเต็ม ผมยังคงหารายได้เลี้ยงตัวเองโดยการปรับปรุงบ้านมือสองบ้านผีสิง จนน่าอยู่ขายต่อให้ลูกค้าเช่นเดิม แต่บ้านหลังนั้นยังตั้งตระหง่านอยู่แบบเดิม ผมยังไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงดีจนป่านนี้ อย่างว่า มันเป็นครั้งแรกที่ผมถูกผีหลอก ทางออกมันจึงหาไม่เจอนั่นแหละครับ